ในการอบรมจิตใจของเรา ในจิตใจของเราเป็นทั้งครูเป็นทั้งนักเรียน ที่นักเรียนมันหลายคนหลายความคิดหลายความเห็นแต่ละคนแต่ละคนหน้าตาเหมือนเราเสียงพูดก็เหมือนเรา เราก็เลยหลงไปเข้าใจไว้ ว่าเป็นของเราความคิดของเราความรู้สึกของเรา มันจึงอบรมยาก เขาเล่ากันว่ามีสมัยก่อน มีพี่น้องสองคนมหาปัณฑกะกับจุลปัณฑกะ มหาปัณฑกะเป็น ผู้มีปัญญา จุลปัณฑกะไม่ค่อยมีปัญญาเท่าไหร่ จะท่องอะไรก็ท่องยากที่สุด มีวันนึงก็ มีเกียรตินิมนต์พระ500รูปต้องไปฉันที่บ้านเศรษฐี มหาปัณฑกะอายลูกน้องชายเลยไม่ให้ไป ก็ไป499องค์ ไปถึงที่นั่น พระเจ้าเห็นว่าขาดไปองค์หนึ่งทีนี้ฝ่ายจุลปัณฑกะกลับไปที่วัด น้อยใจนั่งภาวนาด้วยความ แค้นใจ ใจก็ลง พอลงเสร็จแล้วก็เกิดอภินิหารขึ้นมา ปรากฏ500จุลปัณฑกะตั้ง500องค์อยู่ในวัดเดินจงกรมบ้างซักผ้าบ้างนั่งสมาธิบ้าง พระเจ้าบอกกับเศรษฐีว่าต้องนิมนต์มา เศรษฐีก็ให้คนใช้ไปนิมนต์พอถึงที่นั่น คนใช้ก็ถามคนพระองค์แรกจุลปัณฑกะอยู่ที่ไหน พระองค์นั้นก็ชี้ไปทางนู้น ไปทางนู้นองค์นั้นก็ชี้ไปทางนี้กลับไปกลับมาไม่ได้ความ ไม่มีใครรับผิดชอบว่าเป็นจุลปัณฑกะกลับไปเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังพระพุทธเจ้าบอกอุบายไว้ ให้จับแขน องค์แรกที่ไปเจอ พอถามว่าพระท่านจะอาปากที่ไม่ได้พูดอะไรจับแขนสิ คนใช้ก็ทำตาม พอจับแขน500องค์หายไปก็เหลืออยู่องค์เดียว จึงนิมนต์ได้จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันไปถามแต่ละคนแต่ละคนไม่ได้จิตใจของเราใครรับผิดชอบความทุกข์ของเรา ชี้ไปทางโน้นชี้ไปทางนี้ไม่มีใครรับผิดชอบสักคน ก็เอาคนแรกนั่นแหละ เป็นคนที่เราจะจัดการอย่างหลวงปู่ดูลเคย พูดกับนายหลวง นายหลวงก็ถามว่า เวลาจัดการกิเลสก็ต้องเอากิเลสตัวไหนขึ้นมาก่อน หลวงปู่ดูลก็บอกไว้ ว่ากิเลสตัวไหนปรากฏก่อนก็เอาจัดการกับอันนั้นก่อนไม่ต้องเรียงลำดับ ถ้าเราไปตามที่เราท่องหนังสือมาในความต้องเอากิเลสที่มันโผล่ขึ้นมาในปัจจุบันนี่แหละ จัดการมันอย่าไปเชื่อว่ามันเป็นเรา ความรู้สึกของเราความคิดของเรา มันดูกิเลสนี่แหละ พอเราทำแบบนี้ได้แล้วจิตใจของเราก็จะค่อยราบเรียบขึ้นมา ความคิด500ว่า500อย่างก็กลายเป็นความคิดอย่างเดียว ก็อยากจะปฏิบัติถ้าคิดอย่างนี้ได้การปฏิบัติก็จะราบรื่นขึ้นมา